จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เด็กๆลองดูซิว่าคุณครูท่านนี้ ชื่อว่าคุณครูอะไร จำได้ไหมเอ่ย งงแน่ๆเลย เอ๊ะครูอะไรนะ ทำไมถึงต้องใส่หมวกกันน็อกมาด้วย อะไรนะคะ น้องไอเดียบอกว่าคุณครูกุ๋ยสุดยอดไปเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกุ๋ยอีกแล้ว แต่เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมเอ่ยว่าทำไมครูกุ๋ยถึงใส่หมวกกันน็อกมา บอกให้ก็ได้ค่ะ วันนี้ครูกุ๋ยแว้นมานะคะลูก รู้จักแว้นไหมคะ เด็กๆคะ หมวกกันน็อก เอาไว้ใช้กับรถอะไรเอ่ย อะไรนะคะ น้องเคเดนบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์สุดยอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆคะเอาเรียกว่าหมวกกันน็อกนะคะลูก เอาไว้เป็นยังไงคะลูก ใส่เพื่อป้องกันความปลอดภัยในขณะที่เราขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะตำรวจจับนะคะลูกนะคะเมื่อเช้าครูกุ๋ยรีบมาเลย เมื่อครั้งที่แล้วรถติดค่ะลูก รถติดไฟแดง สัญญาณไฟจราจรที่เป็นสีแดงเป็นยังไงคะทำให้ครูกุ๋ยเนี่ยมาหาเด็กๆช้าเลยครูกุ๋ยต้องรอจนกว่าจะเป็นไฟเขียวถึงจะได้มาได้ ก็เลยตัดสินใจเอามอเตอร์ไซค์มาแทนค่ะ แต่ครูกุ๋ยก็ไม่ลืมนะคะที่จะใส่หมวกกันน็อกค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้รถชนิดต่างๆมาแล้วใช่ไหมลูก ไหนคะ ใครจะเป็นคนเก่ง สามารถบอกครูกุ๋ยได้ว่าเด็กๆนั้นรู้จักรถอะไรบ้าง ที่เป็นยานพาหนะทางบกนะคะลูก อะไรนะคะ น้องน้ำใสบอกว่า รถจักรยาน ใช่แล้วค่ะ มีใครเป็นคนเก่งอีกไหมคะ อะไรนะคะ น้องเลอาบอกว่า รถยนต์ ใช่แล้วค่ะ รถยนต์ก็เป็นยานพาหนะทางบกเช่นกัน มีอะไรอีกไหมเอ่ย ใครสามารถบอกครูกุ๋ยได้อีกบ้างคะ น้องน้ำโม น้องน้ำโมบอกว่ารถไฟ เยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆชอบนั่งรถไฟไหมคะ ครูกุ๋ยชอบมากเลยนะ วิวบรรยากาศข้างทางเนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะ มีรถอะไรอีกไหมคะ ไหนใครรู้จักยานพาหนะอะไรอีกที่ใช้ทางบก ลองคิดดูซิ อะไรนะลูก อะไรนะคะ หูยน้องมินนี่น่ารักมากเลยน้องมินนี่บอกว่ารถไฟฟ้า คิดได้ยังไงเนี่ยใช่แล้วค่ะถึงเขาจะไม่ได้เดินทางทางบกแต่เขาก็เป็นยังไงคะสามารถที่จะปรับใช่ไหมคะลูกให้มันไวขึ้นโดยการที่เราใช้รถไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้รถติดใช้ได้สุดยอดลูกสุดยอดนะคะไหนมีใครบอกครูปุ๋ยได้อีกไหมคะลูกมีใครบอกได้อีกไหมคะ อะไรนะคะน้องพิชาบอกว่า รถบรรทุก ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งนะลูกขนส่งสินค้าเลยไหนคะมีใครเป็นคนเก่งอีกไหมล่ะต้องมีอีกแน่ๆเลย อะไรนะลูกครูปุ๋ยได้ยินแว่วๆมาแล้ว อะไรนะ น้องพิต้าน้องพิต้าบอกว่าอะไรนะคะ รถพยาบาลใช่แล้วค่ะรถพยาบาลก็เป็นยานพาหนะที่ใช้เป็นยังไงลูกช่วยคนเจ็บนะใช่ไหมลูกถ้ามีคนเจ็บนะลูกนะนี่เลยรถพยาบาลก็จะรีบมารับคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลเลยค่ะ เพื่อเป็นรางวัลของคนเก่งที่ตอบคำถามครูปุ๋ยได้อย่างถูกต้องวันนี้ครูปุ๋ยมีนิทานค่ะลูกนิทานเรื่องนี้นะสนุกมากๆเลยล่ะเด็กๆต้องตั้งใจฟังดีๆนะ อยากไปฟังนิทานกันหรือยังคะ ไปเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องรถไฟสุขสันต์ รถไฟมาแล้วครับเด็กๆวันนี้พี่รถไฟ จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะครับ เช้าวันสดใส หนูนิดกับพี่นัทตื่นแต่เช้าเพราะจะไปเที่ยวกับพี่รถไฟ เย้พี่รถไฟมาแล้วเย้พี่รถไฟมาแล้วพี่นัทเร็วๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่รถไฟ สวัสดีครับพี่รถไฟ สวัสดีเด็กๆเชิญขึ้นมาได้เลยครับผม วันนี้พี่รถไฟ จะพาหนูนิดกับพี่นัทไปเที่ยวกันนะครับพร้อมกันหรือยังครับ พี่รถไฟ พาหนูนิดกับพี่นัทเดินทางผ่านบ้านพี่แพนกวิน พี่หมูและพี่แพะ พี่ๆทุกตัวทักทายหนูนิดและพี่นัทด้วยความตื่นเต้นที่เห็นพี่รถไฟ พี่รถไฟบอกกับหนูนิดและพี่นัทว่าจะพาไปดูสวนสนุกมีเครื่องเล่นมากมายหลายชนิดเลยและที่สวนสนุกแห่งนี้ มีพี่ๆเล่นเครื่องเล่นกันอย่างสนุกสนาน หนูนิดและพี่นัททักทายพี่ไก่ พี่ช้าง และพี่สุนัขที่เดินมาดูพี่รถไฟด้วยความสนใจ พี่รถไฟยิ้มให้ด้วยความภาคภูมิใจ ในขณะที่แล่นผ่านสวนสนุก หนูนิดกับพี่นัทเห็นเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดกำลังวิ่งเล่นอยู่ที่สนาม จึงตะโกนเรียก เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย เจ้าเป็ด เจ้าเป็ด ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ เจ้าเป็ดและเจ้ากระต่าย พากันเดินมาหาพี่รถไฟด้วยความดีใจ หนูนิดและพี่นัทชวนเจ้ากระต่าย และเจ้าเป็ดไปเที่ยวด้วยกัน แต่เจ้าเป็ดกับเจ้ากระต่ายนั้นได้ปฏิเสธ เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เลย พี่รถไฟจึงกล่าวชมเชย ดีมากครับ ถ้าจะไปไหนต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับผม พี่รถไฟจึงเดินทางต่อไป หนูนิดกับพี่นัทสนุกมากๆ ได้พบเจอสิ่งต่างๆมากมาย พี่รถไฟพาเด็กๆมาส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย หนูนิดกับพี่นัทขอบคุณพี่รถไฟที่พามาเที่ยว แล้วบอกกับพี่รถไฟว่า หนูมีความสุขมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่รถไฟ นิทานเรื่องนี้จึงจบลงด้วยความสุขของเด็กๆค่ะ แทมแทมนิทานของครูปุ๋ยสุดยอดไปเลยไหมล่ะ เด็กๆคะในนิทานเขากล่าวถึงอะไรลูก อะไรนะคะ น้องไลลาบอกว่า รถไฟ ใช่แล้วค่ะ รถไฟนะคะ ก็เป็นยานพาหนะทางบกที่ครูปุ๋ยเคยบอกให้เด็กๆฟังนั่นแหละ ที่ครูปุ๋ยชื่นชอบมากเลย ตอนครูปุ๋ยเด็กๆนะครูปุ๋ยชอบนั่งรถไฟมากเลยค่ะ เด็กๆชอบนั่งรถไฟไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆหลายคนต้องชอบแน่ๆ ใช่ไหมคะลูก แล้วเขาก็มีเสียงประจำตัวของเขาเลยนะ ประจำรถคันนี้เขาจะมีเสียง เสียงดังยังไงนะ อะไรนะคะ ปูนปูน สุดยอดไปเลย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆคะแล้วในนิทานเขากล่าวถึงอะไรอีกลูก พี่รถไฟอ่ะเขาพาใครไปเที่ยวคะ อะไรนะคะ อะไรนะลูก น้องมาวินบอกว่า พาหนูนิดกับพี่นัทไปเที่ยว ความจำดีมากเลยค่ะ แล้วระหว่างทางล่ะคะเขาไปเจออะไรบ้าง เจอพี่วัว ใช่แล้วค่ะ อะไรนะคะ เจอพี่แกะ อืม พี่แกะหรือพี่แพะ ลูกจำแม่นหรือเปล่า อ่ะอ่ะอ่ะแกะก็แกะ แพะก็แพะ แต่จริงๆอ่ะเป็นแพะนะจ๊ะ ไม่ใช่แกะ <laughs> ตอบผิดแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ คล้ายๆกัน เจออะไรอีกลูก เจออะไรอีกคะ เจอพี่วัว ใช่ไหมคะลูก นั่นแหละค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูปุ๋ยไม่ได้แค่ให้เด็กๆฟังนิทานสนุกๆอย่างเดียวนะ ครูปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากค่ะ กิจกรรมของครูปุ๋ยในวันนี้คือกิจกรรมในวงกลม ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ รถไฟ นี่ รถไฟของครูปุ๋ยไม่ใช่รถไฟธรรมดานะ นะคะ เอาไว้ใส่ของได้ด้วย อ่ะงง งงละสิ เอ๊ะ รถไฟทำไมถึงใส่ของได้ รถไฟของครูปุ๋ยแล่นไม่ได้ลูก อืม เพราะว่าเราสร้างเป็นงานศิลปะ แต่เราเอาไว้ใส่ของได้ เด็กๆอยากทำกับคุณครูปุ๋ยหรือยังคะ อยากไปประดิษฐ์หรือยัง ถ้าอยากไปประดิษฐ์ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ กล่องค่ะ ชิ้นที่สอง กาวลาเท็กซ์ ชิ้นที่สาม ฝาขวดน้ำค่ะ ชิ้นที่สี่ กระดาษสี ชิ้นที่ห้า ไหมพรม ชิ้นที่หก สกอตเทปค่ะ และชิ้นสุดท้ายคือกรรไกรนั่นเอง เรามาเริ่มจากการห่อกล่องเลยนะคะลูก เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าครูกุ๋ยใช้กล่องยาสีฟัน นะลูกนะมันก็จะมีลวดลายที่ไม่สวยงามใช่ไหมครูกุ๋ยก็จะใช้กระดาษสีที่ครูกุ๋ยมีอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นสีชมพูนะลูกนะนำมาห่อ กล่องยาสีฟันให้สวยงามแบบนี้ เด็กๆค่อยๆทำนะคะใจเย็นๆ นั่นแหละ ค่อยๆทำเลย ง่ายไหมคะลูก เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น กระดาษสีเหลืองนะลูกนะ ก็จะเป็นกล่องอีกเช่นกันอีกขนาดหนึ่งนะลูก กล่องของคุณครูกุ๋ยเนี่ยครูกุ๋ยไม่ได้ไปซื้อไปหาที่ไหนเลยนะ ครูกุ๋ยก็เก็บจากที่บ้านนั่นแหละ นะคะ เวลานำของข้างในไปใช้เราก็นำกล่องมาเก็บไว้เพื่อที่จะนำมาประดิษฐ์เป็นงานศิลปะกับเด็กๆแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมลูกไม่ยากนะลูกนะ ค่อยๆทำนะคะลูก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ช่วย เด็กๆก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ เข้าใจไหมคะ อย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก นะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เสร็จอีกกล่องหนึ่งแล้ว กล่องสุดท้ายแล้วค่ะลูกนะคะ จะเป็นกล่องที่ขนาดเล็กที่สุด แต่ลูกต้องเว้นช่วง ช่วงหัวเขาไว้นะลูกนะ ช่วงหัวเราจะไม่ห่อนะคะลูก เพื่อที่เราจะเอาไว้ใส่ของนั่นเอง รถไฟนี่นะ เป็นรถไฟที่เป็นยังไงคะลูก สามารถที่ใส่ของได้อย่างที่ครูกุ๋ยบอกเลย นี่แหละไฮไลท์ของเรา อ่า ค่อยๆทำเลยนะคะลูก นั่นแหละ ใช้สกอตเทปนี่แหละง่ายสุดนะคะลูกค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะ เป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะลูก แต่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ว่างก่อนนะคะ เราสามารถที่จะย้อนหลังดูวิดีโอของคุณครูกุ๋ยได้นะลูก แถมแถมแถมเสร็จแล้ว สวยจังเลย เด็กๆคะในการขดเชือกเนี่ย ถ้าลูกไม่มีเชือก ถ้าลูกไม่มีไหมพรม ลูกสามารถใช้สีเทียนก็ได้นะคะ วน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  เขาเรียกว่าวนสีเทียน นะลูกนะ นะค่อยๆวนไปใช้ทดแทน เชือกหรือไหมพรมได้เลยนะลูกนะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบรถกันนะลูกนะ เด็กๆงงละสิ เอ๊ะ มันจะเป็นรถไฟได้ยังไงนะ กล่องสามกล่องเนี่ยมันจะเป็นรถไฟได้ยังไงนะ นี่มาดูเลย เด็กๆทากาวนะคะ แล้วก็นำกล่องสีเหลืองไปวางไว้ข้างบนแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีกล่องสีฟ้า ซึ่งครูกุ๋ยบอกแล้วนะว่าด้านบนเป็นยังไงคะ ปล่อยโล่งทิ้งไว้เลยนะลูกนะ ไม่ต้องไปแปะเขานะ เพราะเราจะนำมาใส่ของนั่นเอง นี่เริ่มประกอบแล้วประกอบแล้วประกอบแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะลูก รถไฟของเราสวยไหมคะ ขาดล้อใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูกุ๋ยจะเอาล้อใส่ให้นะ รอสักครู่นะจ๊ะ ได้เลยได้เลยแถมใส่ล้อกันดีกว่า นี่แต้มเลยนะจ๊ะลูก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ ติด เอ๊ อยากเห็นรถไฟของเด็กๆจังเลยอะว่ารถไฟของเด็กๆจะเป็นยังไง เด็กๆสามารถออกแบบได้เองเลยนะลูก ไม่ต้องเหมือนครูกุ๋ยก็ได้นะคะ เด็กๆคะ รถไฟของคุณครูกุ๋ยเสร็จแล้วค่ะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยัง เด็กๆคะ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะลูก เด็กๆค่อยๆทำ ทำเท่าที่ลูกทำได้นะคะลูกคะ วันนี้ครูกุ๋ยเนี่ยมาฝึกเด็กๆในการอะไรคะ ในการอะไรคะ อ่า ในการทำรถไฟเห็นไหมลูก เอา อะไรคะลูก ไหมพรมมาขดเป็นลวดลายเป็นหน้าต่างเห็นไหมคะเป็นหัวรถเห็นไหมคะเห็นไหมรถไฟของครูกุ๋ยนั้นสามารถเก็บของได้ด้วยนะ เห็นไหมนี่แต่แล่นไม่ได้นะแต่เอาไว้โชว์ได้ นี่แหละค่ะงานศิลปะของเราในวันนี้นะคะลูก เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมส่งภาพนะลูกนะการประดิษฐ์ของเด็กๆนะลูกส่งกลับมาให้ครูกุ๋ยในไลน์ห้องด้วยนะคะครูกุ๋ยอยากเห็นจังเลยว่า รถไฟของลูกๆนั้นจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้ครูกุ๋ยขอฝากงานศิลปะน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะลูกไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายปูนปูนรถไฟไปแล้วจ้าปูนปูน